สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลออยก็จะพามาดูนะคะโครงการของเรานะคะจะเป็นโครงการคูโบต้ากล่องส่งใจนะคะสำหรับโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่ช่วยเกษตรกรของเรานะคะ ก็คือจะเป็นการนำผลผลิตของเกษตรกรของเรานะคะนำมาแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยนะคะสำหรับผู้ป่วยโควิดที่กักตัวอยู่กับบ้านนะคะค่ะสำหรับกล่องส่งใจของเราก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย กล่องนะคะ มูลค่ากว่า สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็จะแบ่งเป็น กล่องอุ่นใจนะคะ กล่องอุ่นใจของเราก็จะมีทั้งหมด สิบห้า กล่องนะคะ แล้วก็กล่องอิ่มใจจะมีทั้งหมด แปดสิบห้า กล่องนะคะ กล่องอิ่มใจของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ก็จะมีมาม่าสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะเป็นปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ข้าวต้มนะคะ แล้วก็จะมีนมนะคะ นมก็จะเป็นนมของเกษตรกรของเรานะคะ ก็คือเป็นฟาร์มโคนมวาริชภูมิของเรานะคะ อยู่ที่บ้านป่าโจดนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ในอำเภอวาริชภูมินะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวแตนนะคะ ข้าวแตนให้ตัวนี้ก็จะเป็นของ แม่บ้านนะคะ อยู่ที่บ้านโคกตัดทองอำเภอวาริชภูมิของเรานะคะ เป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เดียวกันค่ะ ก็จะเป็นกะละแมนะคะกะละแมก็เป็นกลุ่มแม่บ้านโคกตัดทองของอำเภอวาริชภูมิของเราจังหวัดสกลนครเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ข้าวข้าวจะเป็นข้าวกล้องเกษตรอินทรีย์นะคะไร้สารพิษนะคะ เป็นข้าวกล้องไร้เบอร์รี่อย่างดีนะคะ เป็นของผลผลิตจากสวนมินลดานะคะ สวนมินลดาจะตั้งอยู่ที่อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนครนะคะ แล้วก็จะมีน้ำดื่มนะคะ จากคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ของเรานั่นเองนะคะสำหรับ กล่อง อุ่นใจของเรานะคะ ก็ จะมี พูดง่ายๆก็จะเป็นอ่าพวกยารักษาโรคปฏิชีวนะเบื้องต้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะอ่าเป็นเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้นะคะ แล้วก็จะเป็นอ่าเครื่องวัดออกซิเจนนะคะ แล้วก็ สำคัญยิ่งก็คือจะเป็นฟ้าทลายโจรของเรานะคะ ก็จะมียาพารายาแก้ปวดยาแก้ท้องเสียก็คือเป็น น้ำเกลือแร่นะคะ มีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็แมสค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เซลกิ๊กกับเซลพานะคะ ก็มาอยู่ที่อำเภอสองดาวค่ะ ตอนนี้เรามามอบให้กับผู้ป่วยโควิดนะคะ หรือว่ากลุ่มเสี่ยงนะคะ ตัวนี้คือเรามาเป็นตัวแทนของคูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะคะนี่นะคะ
อันนี้ยัดมาเต็มคันรถนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาถึงหน้าที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ มื้อนี้ทีมงานคูโบต้าปิติแทรกเตอร์เด้อค่ะ ได้นำกล่องอิ่มใจอุ่นใจมาส่งมอบให้กับผู้ประสบปัญหาประสบภัยเกี่ยวกับโควิดเนาะค่ะ ที่เพิ่นกักตัวอยู่บ้านค่ะ คุณพ่อบ้านเฮาก็คือบ้าน ภู
ผู้ตะข้ามกับธงอินแปง
ภูตะคามเนาะค่ะ จ้ะกับบ้านทงอินแปงเนาะ
ครับ
อำเภอส่องดาวของเฮาเนาะค่ะอ่าก็ขอมอบให้คุณพ่อเป็นตัวแทนนำส่งสู่ผู้เดือดร้อนแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
พ่อมีหยังสิเว้ากับทีมงานคูโบต้าปิติแทรกเตอร์บ่จ้า
ครับก็ผมในนามผู้ใหญ่บ้านบ้านพุทธข้าม
ค่ะ
เป็นตัวแทนผู้พุทธข้ามพอดีเมื่อนี้มีผู้ใหญ่บ้านเมื่อสองท่าน
ค่ะ
มารับมอบของก็ขอขอบคุณท่านผู้จัดการคูโบต้าปิติแทรกเตอร์น้ำและก็ทีมงานคูโบต้า
ค่ะ
ซึ่งได้มามอบมื้อนี้ทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ
ว่าคงเสียนำ เอ่อของ คูโบต้ากองทรงใจเคียงข้าง สร้างอนาคตกับพี่กับน้องนี่แหละสิไปมอบให้พี่น้องที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
โควิดในช่วงนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
เดี๋ยวให้ทางมูเซียนเพิ่นกล่าวขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอเชิญเลยค่ะ
ยินดีกับลูกหลานนะครับของตัวแทน ของบริษัทปิติแทรกเตอร์เนาะ
ค่ะ
มานำของที่จำหน่าย รถไถคูโบต้า
ค่ะ
พ่อพยาบาลทั้งสอง เดี๋ยวครับปิติยินดีนะครับที่ทางบริษัทเพื่อเห็นความสำคัญ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของ ความเดือดร้อนพี่น้องในช่วงโควิด
ค่ะ
ก็จะได้นำสิ่งของที่มอบนี่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ เป็นยุกยาก็ดีไปให้กับพี่น้องตามวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเฮาทุกท่านก็ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยทุกคนนั่นแหละก็ขอบคุณครับ
ค่ะ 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 จ้ากะทีมงานคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ค่ะกะสิได้ อ่าไปหมู่บ้านต่อไปเนาะค่ะกะขอบคุณคุณพ่ออีกรอบหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณสุขุทุกคนครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ <chuckles>